สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับก็คลิปนี้มารีวิวเหรียญนะครับแล้วก็ขายเหรียญเหมือนเดิมนะครับก็ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะห่างหายไปนะครับแต่ก็ความรู้สึกผมเหมือนว่าไม่ได้ขายหลายวันนะครับแต่ก็คือไม่กี่วันนะครับพอดียุ่งๆอยู่ด้วยแล้วก็อยู่ระหว่างรอเหรียญเข้ามานะครับก็หลายๆท่านก็มีทักทายกันเข้ามานะครับทางข้อความแจ้งว่าอยากได้เหรียญตัวนั้นตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขาย ทำคลิปขายก่อนนะครับเพราะว่าเหรียญ ทักกันมาเยอะมากนะครับผม เหรียญไม่พอครับยังไงมันก็ไม่พอนะครับคือทักกันมาแบบ เป็น 10-20 ท่านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขายตรงนี้ก่อนนะครับก็ใครที่ทักมาก็เดี๋ยวผมมีของผมจะทยอยตอบกลับไปนะครับก็เดี๋ยวซื้อผ่าน ตัวที่ผมรีวิวก่อนนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเน้นติดต่อทาง LINE นะครับ Saranrom888 นะครับก็เดี๋ยวมาดูคลิปกันเลยนะครับบางรายการก็มี เหรียญเดียวนะครับก็ ใครทักมาก่อนก็คือผมก็จะให้ผู้ที่ทักมาก่อนนะครับใครไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเน้นติดต่อทาง LINE นะครับ Saranrom888 นะครับ มีไม่กี่รายการนะครับแต่ว่าอยากมาทำคลิปนะครับก็เลยมาทำคลิปทักทายกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายการแรกก่อนนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท เดี๋ยวให้ดูวาระนะครับ นับกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับอันนี้20เหรียญนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับก็ สภาพก็ไม่ดำนะครับ20เหรียญนะครับผมคิดเหรียญละ17บาทนะครับก็20เหรียญ340แล้วก็ใส่เหรียญนี้ไปให้1เหรียญนะครับเป็นออมสินออมสินผมคิดเหรียญละ60นะครับก็จะเป็น400พอดีนะครับนี่นะครับ ออมสินนะครับตัวติดนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับก็ชุดนี้ตามที่ผมรีวิวนะครับ21เหรียญนะครับ400นะครับ20เหรียญ340เหรียญละ17แล้วก็ออมสินผมคิดเหรียญละ60นะครับผมซื้อเข้ามาเหรียญละ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ30-40นะครับก็แบ่งให้60บาทนะครับมีชุดเดียวนะครับชุดนี้400นะครับ ทุกรายการที่ผมแจ้งนะครับมีค่าจัดส่ง50บาทนะครับเป็นค่าจัดส่ง EMS นะครับส่งของได้พรุ่งนี้ วันนี้วันที่10นะครับบันทึกคลิปวันที่10เดี๋ยวผมเผยแพร่วันนี้เลยแล้วก็ จัดส่งพรุ่งนี้นะครับจัดส่งวันที่11นะครับขอคนพร้อมโอนนะครับ นี่นะครับไม่ได้รับจองไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ400บาทนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญจะเป็นพวกเหรียญหมุนเวียนนะครับวันนี้เป็นพวกเหรียญหมุนเวียนมีตัวนี้มีมา1ชุดนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินอันนี้ปี49นะครับ1เหรียญ อันนี้เกินหน้าตรงนี้1เหรียญ3นะครับเป็น3และ1 3 4นะครับ4เกินตรงนี้นะครับ5เกินที่พระเศียรนะครับ6แล้วก็7นะครับ7นี่จะเป็น เนื้อเกินปี51ปี51จะพบเจอน้อยกว่านะครับอันนี้มันเกินตรงนี้แล้วก็มันมีเคลื่อนด้วยนะครับ เหมือนกับปั๊มเคลื่อนเห็นไหมครับ นะครับอันนี้7เหรียญนะครับ7เหรียญ ขาย200นะครับ7เหรียญ200ส่ง50มีชุดเดียวนะครับ มีเหรียญหมุนเวียนนะครับผมจะจัดชุดแต่ว่าจัดไม่ได้นะครับขาดแค่บางรายการนะครับเดี๋ยวมาขายแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้มีชุดเดียวนะครับ เหรียญ10ปี43 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สภาพผ่านการใช้งานนะครับปี43เหรียญ10ปี43สภาพผ่านการใช้งาน10เหรียญ10เหรียญ200นะครับ ปี43 10เหรียญ200มีชุดเดียว แล้วก็ปี44ก็เช่นกันนะครับสภาพผ่านการใช้งานเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10เหรียญนะครับ200ก็ตกเหรียญละ20บาทนะครับเหรียญละ20บาท10เหรียญ200นะครับมี1ชุด ตัวนี้ถามกันมาเยอะนะครับ ถามกันมาเยอะนะครับปี34นะครับ เอาไปเลยนะครับ10เหรียญนะครับ1ท่าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10นะครับผมจัดมาเกิน ผมจัดมา11นะครับเดี๋ยวนับใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ปี34นะครับ ปี34 10เหรียญปี34จะแพงกว่านะครับปี34 10เหรียญ300นะครับ แล้วก็มี2ชุด มีเหรียญ5ปี46คู่กับเหรียญ10ปี41สภาพผ่านการใช้งานนะครับ กล้องเครื่องนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับปี46 1เหรียญแล้วก็มีปี41 1เหรียญนะครับ ขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ620นะครับ อันนี้620แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับมี2ชุด46แล้วก็41นะครับ620เหมือนกันนะครับมี2ชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ขายตัวนี้เลยเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ วันนี้วันที่10เหรียญนี้ผมเพิ่งได้มาวันที่9นะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานผมเพิ่งปล่อยคลิปรีวิวไปวันนี้นะครับเป็นเหรียญ10บาทปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับเหรียญนี้สภาพยังโอเคอยู่นะครับด้านหน้ายังเห็นขาแว่นอยู่เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ ร่องรอยของการเคลื่อนด้านหน้าอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยร่องรอยของการเคลื่อนนะครับ ด้านหน้าอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเคลื่อนนะครับเห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ราคาสูงเหรียญนี้เป็นพันนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยราคาไม่ดีนะครับราคารับซื้อก็ไม่สูงผมก็ ขาย ตามราคาตามสภาพตามต้นทุนนะครับเนี่ยเหรียญนี้ผมขาย700 Error Coin 700นะครับเหรียญ10บาท ใครยังไม่มีใครอยากสะสมก็ลองดูนะครับมีเหรียญเดียวนะครับรับประกันแท้แน่นอนนะครับ Error Coin แบบนี้เป็นที่นิยมกันแล้วก็เล่นง่ายนะครับผมก็รับซื้ออยู่นะครับเนี่ยแบบนี้ผมก็รับซื้ออยู่ นะครับ อันนี้มีเหรียญเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนพิจารณากันก่อนนะครับด้านหลังยังคมชัดอยู่นะครับ ด้านหน้า นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับด้านหน้าเห็นไหมครับ โอเคนะครับเหรียญ นี้700นะครับมีเหรียญเดียวนะครับนานๆมาที Error Coin แบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้1,100นะครับบอกเลย1,100เนี่ยขาย1,100เดี๋ยวดูสภาพนะครับเหรียญ10ปี41เอ้ยขออภัยครับเหรียญ10ปี31นะครับเหรียญนี้ขาย1,100นะครับค่าส่ง50หายากนะครับผม กึ่งโชว์กึ่งขายนะครับถ้าได้ราคาผมก็ขายนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังตามรูปเลยนะครับตามคลิปเลยนะครับเหรียญ10ปี31นะครับผลิต 60,200 เหรียญ ขายเหรียญละ1,100นะครับ นี่นะครับมีเหรียญเดียวนานๆมาทีนะครับมีทักกันมาเยอะ ผมไม่ได้แบ่งให้ใครเลยนะครับมีทักกันมาเยอะมาก10ปี31นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมรอรอบใหม่ถ้าได้มาหลายๆเหรียญเดี๋ยวผมจะ แจ้งส่วนตัวไปนะครับอันนี้ให้ลงแย่งชิงกันก่อนนะครับใคร เร็วก็ได้นะครับ นี่นะครับปี31นะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ1,100นะครับลองดูนะครับว่าหายากหรือเปล่านะครับ ลองหากันดูนะครับว่าราคานี้ไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีไม่กี่รายการนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 รายการนะครับกำลังสวยเวลาก็ไม่เยอะไม่ถึง10 นาทีนะครับก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับไลน์ดี Saranrom888 นะครับติดต่อทางไลน์อย่างเดียวนะครับถ้าไม่ติดต่อทางไลน์ จะซื้อไม่ได้นะครับโทรมาผมไม่ได้รับสายนะครับผมเน้นติดต่อทางไลน์ผมไม่สะดวกรับโทรศัพท์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ